สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ fifine K688 พอเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับคู่มือที่จะมีการสอนวิธีการใช้แบบละเอียดมากๆ แน่นอนว่า fifine นั้นเป็น Dynamic Microphone แบบ Plug and Play ก็คือไม่ต้องไปดาวน์โหลดไดรเวอร์อะไรให้ยุ่งยากเลย แค่เสียบก็ใช้ได้แล้ว จะมีสาย USB to Type C และข้อต่อไมโครโฟน วัสดุของ fifine K688 นั้นทำมาจากเหล็กทั้งชิ้น และมาพร้อมกับ XLR Type C หูฟัง 3.5 เพิ่มลดเสียงไมค์เพิ่มลดเสียงหูฟัง ฟองน้ำที่ fifine K688 ให้เรามาของ Original เลยเนี่ย จะเป็นฟองน้ำและข้างนอกเนี่ยจะหุ้มกำมะหยี่เอาไว้ ซึ่งภายในก็จะเป็นตะแกรงเหล็ก เผยให้เห็นถึงชิ้นส่วนไมโครโฟนด้านในทำออกมาละเอียดเรียบร้อยดีมากๆเลย การใช้งานก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เสียบสาย Type C เข้ากับ fifine K688 จากนั้นก็เสียบสายอีกด้านหนึ่งเข้ากับคอมพิวเตอร์ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว การใช้ fifine K688 ที่เป็น Dynamic Microphone เราจะต้องเว้นระยะปากของเราออกจากไมโครโฟนนิดหน่อย โดยไม่ควรให้ปากของเรานั้นชิดไมโครโฟนเกินไป ซึ่ง Dynamic Microphone นั้นจะทำการเก็บเสียงในระยะใกล้เท่านั้น ซึ่งจะตอบโจทย์มากๆกับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเยอะๆ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ Dynamic Microphone นั้น จะทำให้ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยสำหรับใครที่กำลังตามหาไมโครโฟนในราคาที่ไม่แพงมากจนเกินไปเนี่ย ผมก็ขอแนะนำไมโครโฟน fifine K688 ตัวนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครซื้อมาแล้วเนี่ยอาจจะต้องตามหาตัวขาตั้งไมค์กันเองนะครับ เพราะว่าทาง fifine เนี่ยไม่ได้ให้ขาตั้งไมค์มาด้วย และเสียงภายในวิดีโอนี้ทั้งหมด ก็ถูกอัดมาจาก fifine K688 นั่นเอง